สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี ขอมานะสูตรเซียนหลองอ่ะให้จัดให้ในคลิปนี้ สองเวอร์ชั่นเลยนะเวอร์ชั่นที่หนึ่งเวอร์ชั่นที่สอง เอาไว้เปรียบเทียบกันนะ เลขตัวไหนจะมานะ สูตร คลิปต่อไปอีกนะเลขวิ่งเซียนใหญ่มาแล้วนะฮะ วิ่งเก้าตัวเดียวนะเอาอย่าทำยังไงเก้านี่เก้าบนหกล่าง เดี๋ยวจะให้ชมในคลิปต่อไปงวดที่แล้ววิ่ง สามเม็ดเดียวนะปู่เยี่ยมได้มาหก จับใส่กันหกสามสามหกตัวเดียวนะเข้า งวดนี้ ใครที่เห็นคลิปปู่เยี่ยมให้ไว้ คงจะเห็นแล้วว่าให้ตัวไหนนะเลขวิ่งปู่เยี่ยมพารวยเอาไปจากกับเซียนใหญ่พอดีเลย ได้เม็ดเดียวนะอาตามชม ชมของเซียนหลองก่อนนะ ว่ามาตัวไหน ปรับกล้องซะหน่อยนะ ขึ้นฟ้าไปเลย ฟ้าแล้วก็ต้องจ่อลงมาที่ กระดาษนะ เลขปู่เซียนหลองนะ ทวนให้ซะหนึ่งงวดนะครับผม หลังจากทวนเสร็จหนึ่งงวดก็ ทวนสองงวดนะงวดที่สามเอาจริงเลย อ่ะเวอร์ชันที่หนึ่งนะ เวอร์ชันที่หนึ่งเดี๋ยวคนละสีนะ สีน้ำเงินแดงกันแล้วกันนะใช้หลักหน่วย นะครับเวอร์ชันที่หนึ่ง ใช้หลักหน่วยสามสามเจ็ดเอาเจ็ดนี่แหละ ปู่เซียนหลองเขียนอย่างนี้นะเจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก อ่ะ ตัวนี้เป็นตัววิ่งนะเซียนหลองจะจับอย่างนี้นะ สี่ห้าหกนี่จะเป็นตัววิ่งนะสี่ห้าหกสามตัวนี่ จับนะถ้าเจ็ดไม่มาแปดมาเก้ามาศูนย์มานะเจ็ดแปดเก้าแต่สามตัวนี่จะต้องมานะแปดเก้าศูนย์นี่ จะต้องมานะท่านจับอย่างนี้นะเก้า มาที่สี่ มาที่ห้าแล้วก็มาที่หก ได้สามชุดนะ ได้ตัวไหนอ่ะดูนะเก้า สามก็ ยังเบาๆนะเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกเอาสักสี่ตัวนะมาตรงนี้ก็เก้าสาม อ้าวไม่เข้าจอนะอ่ะ ปิดซะอย่างนี้นะไม่เข้าจอ เก้าสี่เข้านะ ถ้าเอา เวอร์ชันที่สองนะ สีแดงนะ ใช้หลักสิบเลขเจ็ดนะมาก่อนเลยนะ เจ็ดลด ลดสองนะ เจ็ดลดสองเหลือห้านะอ่า ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์มาด้วยกันได้นะ หนึ่งสองสามสี่ไม่มาด้วยกัน บางทีก็มานะงวดที่แล้วมันมา นี่จบเวลาจับนะ เจ็ด แปด ตัวที่จะจับนะจับตัวนี้นะ เก้าศูนย์ห้าหก เอามาใส่ทางนี้นะหนึ่งสองสามสี่นะ เรามาดูว่าหนึ่งสองสามสี่สามสี่ ตัวที่ชนกันจริงๆนะหนึ่งสองไม่มีนะมีแต่สามสี่ เลขเซียนหลองจะติด ที่สี่เม็ดเดียวนะ ถ้าเทียบกันแล้วนะสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ ติดที่สี่เม็ดเดียวนะ ตัวเนี้ยถ้าสี่เม็ดเดียวจึงมาที่เก้าสี่ เซียนหลองจะจับเลขตัวเดียวอย่างนี้นะฮะ อ่าต่อไป ห้านาทีแล้ว หลักหน่วยนะเวอร์ชั่นที่หนึ่งเซียนหลองนะ เอาสี่มาเลยนะ ตั้งเลยสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม อ่ะ เอาเวอร์ชั่นไหนนะ ตัวที่จะมานะนี่หก ตัวที่ รับหนึ่งสองสามนะนี่ หกหนึ่งหกสอง หกสาม หกหนึ่งหกสองหกสามนะ เวลาแกจับแกก็จะจับ หกหนึ่ง หกสองหกสาม อ่ะเวอร์ชันที่สองนะใช้หลักสิบ เก้า เวอร์ชันที่สองนะ ลบสอง เก้าลบสองเหลือเจ็ดนะเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หลักที่มาหกนะหกอยู่มุมนี้นะ ศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์หนึ่งสองสาม ศูนย์หนึ่งเออหนึ่งสองสามนี่ หกหนึ่งหกสองแล้วก็หกสาม สามมาอยู่มุมนี้แถวเดียวกันนะ เที่ยวนี้แก พลาดนะ ตัววิ่งนะ สามสี่ห้าหก ก็ยังติดที่สามให้เห็นอยู่นะนี่เห็นไหมตัวติด ติดสาม ติดสามตัวนี้นะ อ่าถ้าเทียบสามมาก็มีหลักหกตรงนี้ก็หกสามนะ อ่าเรามาดูงวดนี้ หลักหน่วยนะ เวอร์ชั่นที่หนึ่ง สามมาตั้งเลยนะสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง ห้านะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกหนึ่งหกสองหกสามตัวนี้เอาหกศูนย์ด้วยนะ มันเอามันเอามาสี่ตัวนะเอาหกศูนย์ หกศูนย์ตรงนี้นะตัวหนึ่ง ทางนี้ก็เหมือนกันนะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ห้าเก้า อาจะมาตัวเดียวที่ตัวไหนนะ เอาเวอร์ชั่นที่สองนะ ใช้หลักสิบทำนะ ลบด้วยหลักสิบหกลบด้วยสองเป็นสี่ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวนี้ไม่มาด้วยกันนะ ตัวนี้อาจมาด้วยกันได้นะ ศูนย์หนึ่งสองสามติดหมดเลย สาม สี่ ห้าหก แปดเก้าห้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า ชนที่ห้าเม็ดเดียวฮะ ตัวชนตรงนี้นะห้า ศูนย์หนึ่งสองสาม ห้าหรือเก้าตรงนี้นะ ศูนย์หนึ่งสองสามชนหมดเลยนะ จะให้เม็ดเดียวที่ห้าเก้านะ กับห้าศูนย์ สองหางนะ อ่ะหมดเวลาครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ เลขเซียนหลองทั้งสองเวอร์ชั่นนะ ห้าหนึ่งห้าสอง เก้าศูนย์หนึ่งสองสำคัญหมดเลยนะ ทั้งสี่ตัวนะ หกห้าศูนย์ หกห้าเก้า สามตัวนะเราไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดู อ่ะแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับผม แคปแคปแคป แคปเสร็จจำลาพาจากนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันนะครับผม